I'm finally facing it all, fearless.
เดี๋ยวเรา จะไป หาซื้อ ของกินดีกว่านะ ไปดูสะพานกลับรถ ใหม่ของปากช่องนะครับที่จะไป เอ่อ ที่ตัดเข้าไปเออหนองกระจ่านะฮะ อากาศค่อนข้างร้อนนะฮะ อากาศร้อนแต่ก็ยังดีกว่าฝนตกนะครับพอได้เอารถออกมาอุ่นเครื่องได้บ้างนะ
Okay.
แม่สาวน้อย
Wow.
ขวาไปครับ จะเห็นวิวภูเขานะฮะ ยางไม่ได้วอมันไม่กล้าลงเลยนะฮะ ขอไปก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านมอดินแดงนะฮะ โอ้โหเลยอีกแล้วนะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านเด็ดนะฮะ ของปากช่องอีกร้านหนึ่งเลยนะ โอเคถึงแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวไปหาอะไรทานก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่นะฮะ
One eternity later.
โอเคครับ ได้ของมาที่เรียบร้อย เดี๋ยวออกเดินทางเดินทางกลับกันนะฮะ โอ้โหวันนี้ก็ เป็นรถซื้อแกงนะฮะ แกงเพียบเลยนะ กับข้าวเพียบเลยนะ ประโยชน์ของกาดแฮนด์ก็จะก็ เอาไว้ใช้อย่างเงี้ยครับ เราไปกันช้าๆนะ เดี๋ยวจะเละหมดนะฮะ โอ้โหวิวโคตรสวย รถซื้อแกงขอแรงสักวัน ผ่าตลาดหน่อยแล้วกัน อย่าด่ากันเด้อ เสียงท่อช็อตตี้ก็จะเสียงแน่นๆนะ ส่วนปลายดาบก็จะดังเงียบๆนุ่มๆนะครับ
โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ออกมาอุ่นเครื่องเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ